สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูคุกกี้ฟักทองข้าวโอ๊ตช็อกชิพนะคะ อีกหนึ่งเมนูซึ่งทำได้ง่ายค่ะ เริ่มต้นเราใช้ข้าวโอ๊ต สองร้อย กรัมนะคะ ผสมกับผงฟู หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ข้าวโอ๊ตเป็นข้าวโอ๊ตที่บดแล้วนะคะ ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับข้าวโอ๊ตนี่เพื่อนๆสามารถใช้เป็นข้าวโอ๊ตที่ยังไม่ได้บดเนี่ยนำมาปั่นได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นฟักทองเราใช้ฟักทองนึ่งนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ นำมาบดนะคะ ใช้ช้อนส้อมหรือว่าที่บดก็ได้ค่ะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ ไข่ไก่อันนี้เป็นเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ค่ะ แล้วเราก็ตีให้ไข่แตกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆที่เป็นสายสุขภาพนะคะ อาจจะไม่ได้เติมน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ใส่เป็นสารที่ทดแทนความหวานก็ได้ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัวฟักทองที่เราบดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ สำหรับคุกกี้ฟักทองข้าวโอ๊ตเอกเคยลงคลิปไว้ให้อีกหนึ่งสูตรแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ ลงเพิ่มให้นะคะ คนละสูตรกัน สูตรนี้จะไม่ใช้เนยนะ แต่ว่าจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ เพื่อนๆมีน้ำมันรำข้าวใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะ มีน้ำมันคาโนล่าก็ใช้แทนกันได้ หรือว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ของแห้งเมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะ เพื่อนๆที่ชอบเป็น เอ่อ ถั่วต่างๆ หรือว่าผลไม้แห้งนะคะ สามารถใส่ลงไปผสมรวมกันได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเตรียมอบกันค่ะ ค่ะ เราก็นำกระดาษไขนะคะ วางบนถาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้สกู๊ปไอศกรีมแบบนี้นะคะ ตักขึ้นมาค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสกู๊ปไอศกรีมใช้อะไรได้ ใช้ช้อนก็ได้นะคะ หรือว่าปั้นให้เขาเป็นก้อนกลมๆก็ได้ แต่ว่าพยายามให้ขนาดของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสุกเขาจะได้สุกพร้อมๆกันนะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เมนูนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายสุขภาพนะคะ รักสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ใส่เป็นพวก เอ่อ น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยก็ได้นะคะ เป็นหญ้าหวานแทนก็ได้เนาะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็เพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับตัวขนมของเรานะคะ เราก็โรยด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนช็อกโกแลตชิพเป็นอัลมอนด์นะคะ เป็นถั่วต่างๆก็ได้ หรือว่าเป็นผลไม้อบแห้งก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสประมาณ สิบแปด นาทีค่ะ อันนี้อุณหภูมิขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะ อุณหภูมิต่างกันเนาะ ค่ะ อบเสร็จสุกออกมาก็จะได้ตามภาพเลยค่ะ สำหรับตัวเนื้อสัมผัสของคุกกี้ชนิดนี้นี่คือเนื้อเขาจะนิ่มนะคะ ไม่ได้กรอบไม่ได้แข็งนะ เพราะว่าเนื้อฟักทองเนี่ยเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วเราก็ใช้ข้าวโอ๊ตแทนแป้งสาลีอเนกประสงค์ด้วยเนาะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ตักเขามา พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูคุกกี้ข้าวโอ๊ตช็อกโกแลตชิพนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้เนยนะคะ ใช้เป็นน้ำมันก็ได้เนาะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยลองทำทานกันดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ